ยิงไป พอทุกตัว ล้อ พอ พอ เอาละ ของออกลงลิฟต์ไป เอานั้นเก็บ เอาปอนมาขันล้อเลยเลย เปลี่ยนกามเบรกใหม่ กามเบรก แล้วก็ยางโอริง สองข้างซ้ายขวา เกียร์จานครับ กูล็อกกามเบรกใส่เรียบร้อยแล้วซ้ายขวาโอเคจบ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวดึงสลักให้เดี๋ยว โอเคเอาช้า NISSAN Frontier ห้าหนึ่งหกเจ็ดสุรินทร์ครับ ลงหมดเลย ไอ้บูทแหนบรวม ข้างหลัง เป็นยางโอริง ยางโอริงเบรกสองข้าง สี่ตัวเปลี่ยนแล้วครับ โอเค NISSAN Frontier ห้าหนึ่งหกเจ็ด ห้าหนึ่งหกเจ็ดสุรินทร์ ห้าหนึ่งหกเจ็ดสุรินทร์